หลังจากที่พ่อในตู้เย็นห้องฟรีซมาก็มาละลายน้ำแข็งเด้อครับเด้อก็ไปต้มมันครับ ก็เอามาต้มใส่ใบบักกอกเด้อครับเด้อใส่ใบข่าครับใส่ใบข่าให้เพิ่นขาวขึ้นใส่ใบบักกอกให้เพิ่นเซาขมครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็สิบีบบักนาวใส่เด้อพี่น้อง บีบมะนาวใส่เข้าไป ถ้าบ่แช่ซีดฟรีซไว้ก็บ่ได้กินเด้พี่น้องหมดหน้าเทศกาล ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย พ่อใหญ่ซู ข้าวคั่วครับ ใส่หลายหอมหลาย บักพริกป่นครับ น้ำปลาแดกครับ เพิ่มความนัวครับ น้ำปลาครับ โคเร่โคเร่ครับ สะระแหน่ใบมะกรูดหัวหอมครับ จัดเข้าไปเลยพี่น้อง หอมห่วยๆนะครับพี่น้อง โคเร่ครับ ว้าวมากินนำกันเด้อพี่น้อง ก้อยเห็ดขมครับก้อยเห็ดขม อย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้องนี่ คุเร่คุเร่คุเร่ หอมแล้วครับเริ่มหอมหวนหวนมาแล้วครับ ชิมครับชิม อืม สมๆหอมๆยำปุดๆเลยพี่น้องย่างแซ่บมามามา